อืม เป็นยังไงมันเป็นยังไง อืม ท้องของใครนะท้องของใคร อืม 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 รู้ว่ารัก มาหาแม่มาเออ ไม่ได้กอดกันแล้วนะ ใครมา
เฮ้ยมันกัด
เอาเอา เอาเอา เอา ไม่อยู่กับแม่อ้อมแล้วจะอ้อนแม่อ้อมอย่างนี้ป่ะฮะ ต้องขอแม่อ้อมนอนด้วยนะบอกแม่อ้อมขอนอนด้วยบอกงี้นะรู้ป่ะ บอกแม่อ้อมหนูขอนอนด้วยนะ ทุกคนดู อยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย นึกว่าตัวเองหอมมากอ่ะไปขี้มาด้วยนะเนี่ย อืม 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 ดูเอาทุกคน อย่ามองหน้าแม่นะแม่เหมือนศพขึ้นอืด อืม อือหืออือหือเอาเดี๋ยวกิ้งตกเอาเดี๋ยวกิ้งตกเอาเอา
อืมอืมอืม
จะนอนอย่างนี้เหรอฮะ แล้วแม่จะหายใจออกไหมอ่ะ จะนอนอย่างนี้แล้วแม่จะหายใจออกไหมอะฮะ ช่างแม่อ๋อช่างแม่ไปเลย เนาะ นอนนะเก่งๆนะ รักใครไม่รักอะ รักนะ อืมรักรักอืม ขยุมหน้าไปอืมขยุมไป รักอืม อืม นอนได้ละแข่งเค้งได้ละนะ แข่งเค้งมาแล้วแข่งเค้งนะ อ่ะเอามา อายเขาไหมเนี่ย ไม่อายหรอกเนอะคนเรารักกันนะ บอกทุกคนนะ หนูรักแม่นะ หมา จะตก ดูดูดู แม่ก็เหมือนศพขึ้นอืดอะ <coughs> อายละอายละอายอายทุกคนละอายละแค่นี้ก่อนละ ไม่วิ่งเข้าหากล้องเลย วิ่งเข้าหากล้องแล้วมีใคร <laughs> เอาวิ่งเข้าหากล้องทำไมอ่ะเออ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปกับแม่ อืมอืมเอา เอาเอา เอา